ประกาศนะครับผมประกาศนะครับผมจากช่อง Bank Bank นะครับผมตอนนี้ช่อง Bank Bank ได้รับเติม รูบี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่จะขึ้นรูปแพ็คให้ตามนี้เลยนะครับผมใครสนใจเนี่ยทักแชทมาได้นะครับผมก็ลิงก์ Facebook นะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปชั่นของผมนะครับทักมาได้เลยนะครับผมไปดูคลิปกันต่อเลย โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bank Bank นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers นะครับผม อ่าวันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเจสสิก้าบัสเตดกันนะครับผมเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะครับก็ออกมาเรียกว่าสามเดือนได้แล้วโดยประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้แล้วนะครับผมก็จะมาในรอบเดียวกับเจ้าบราวอานูบิสนะครับผมก็ วันนี้จะมาดูกันว่าตัวนี้นี่ยังเก่งอยู่ระดับไหนนะครับผมก็มีเพื่อนๆถามมาหลายคนนะว่าเจ้าเจสสิก้าบัสเตดเนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังวันนี้เลย เจ้าเจสสิก้าบัสเตดเป็นสายว่องไวนะครับผม base damage พื้นฐานที่ปกตินะครับ base base ความเร็วในการโจมตีนะแล้วก็ base ความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เร็วนะครับผม แต่เจ้าเจสสิก้าบัสเตดเป็นสายว่องไวนะครับผม damage พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะครับผมสำหรับสายว่องไวนะครับผมเยอะมาก ก็มาดูที่ระยะโจมตีนะผมอยู่ที่สองร้อยหกสิบก็ค่อนข้างใกล้นิดนึงอันนี้ก็เป็นเรียกว่าจุดอ่อนของมันนะครับจุดอ่อนเลย อ่า cooldown skill หนึ่งนะครับอยู่ที่สิบสองวิ skill สองอยู่ที่เจ็ดวินะครับผมก็เรียกว่าอ่ามีความพิเศษขึ้นนิดนึงเพราะว่า skill สองเนี่ย cooldown ไวนะครับผม อ่าแร่ก็ใช้น้อยมากครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าเป็น base ที่น้อยมากๆนะเป็นสายว่องไวนะครับผมธาตุน้ำสำหรับเจ้าเจสน้ำเป็น damage น้ำได้นะครับผม skill หนึ่งนะครับผมขว้างอยู่ที่สามร้อยจุดนะครับผมเป็นการใบ้ทักษะห้าวินะครับผมลดอัตราการหลบหลีก skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น skill ที่ดีมากถึงจะไม่มีทะลุอมตะแต่ skill นี้ข้ามหลังระดับสองนะครับผมเรียกว่าข้ามไปประมาณหกร้อยจุดเลยทีเดียวข้ามลึกมากๆนะครับผมสำหรับ skill นี้ skill สองยกเลิกทักษะอมตะสร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำการ stun ศัตรูสามวิก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผม skill นี้ อ่าเดี๋ยวเจ้าเจสสิก้าบัสเตตัวนี้นะครับเป็น combo ตัวหนืดนะครับผมก็ใช้กับพวกตัวหนืดได้นะครับถ้าใครที่ปั้นตัวหนืดมาเล่นนะอ่าก็เรียกว่าค่อนข้างอ่าเก่ง เรียกว่าค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งเลยสำหรับเจ้าเจสสิก้าบัสเตเนี่ยมาลองดูกันในวันนี้ว่าตัวมันเนี่ยจะใช้ได้ในระดับไหนนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูว่าสัญลักษณ์ skill มันก่อน นะครับผม อ่าแต่ตัวนี้นี่ผมได้ปั้นอ่า Hyper Max มาสักพักแล้วนะผม อ่าก็ปั้นก่อนริมนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้ก็ตอนนั้นเนี่ยทีมไม่มี damage น้ำนะครับผมก็เลยต้องเอาเจ้าเจสสิก้าบัตเตดมาเล่นนะครับผมเดี๋ยวหาทีมแป๊บนึงกับทีมนี้ละกัน ว่องไวธาตุน้ำไป โอเคเราไปดูกัน โอเคเรารอบอสมาก่อน มาละ อ่านี่คือ skill หนึ่งนะครับผมเป็นจะมีรูปสัญลักษณ์ดวงตาสีม่วงนี่คือ skill หนึ่งนะครับ อ่ายังหลบเก่งอยู่นะ ยังหลบเก่งมากๆอยู่นะอ่าเรียบร้อยโดนสอยล่วง <coughs> ปั๊บนี่ครับข้ามหลังด้วยนี่ครับจ่าย stun นะ หนักมากครับ skill ยังหนักมากนะเพราะสัญลักษณ์จะเป็นสายฟ้านะครับผมสำหรับ skill damage stun นะ เดี๋ยวไปดูใน พี วี พี กันเลยดีกว่า ทีมแรกคนไทย ทีมนี้ก็คนไทย โอ้หม้อบิน เราจะหาทีมที่ไม่มีตัวบินเนาะ ทีมนี้โอ้ <coughs> แสงมืดแม็กจะหกตัวแล้วเนี่ยทีมนี้เอาเรื่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับเจสน้ำ หรือเจ้าเจสบัสเตด ไป เปลี่ยนทีม บี ครับ ปล่อยเจสน้ำมา วิ่งมาแล้วปั๊บ โดนสตันอยู่ครับ นี่ครับนี่ครับเป็นรูปดวงตาขึ้นแล้วครับผม ก็เป็นการใบ้แล้วก็หลบอัตราการหลบหลีกแล้วก็อ่าหลบอัตราการต้าน skill เขานะก็เรียกว่า ค่อนข้างดีมากๆเลย skill นี้ อ่า นี่ครับผมยังยืนได้ครับหลบเก่งมากๆครับผม ยังยืนไหวเป็นตัวที่หลบเก่งสุดๆเลยนะ นี่ครับผมเห็นสัญลักษณ์ดวงตาที่ทีมฝั่งตรงข้ามเมื่อเปล่าครับติดดีมากนะ พอมีตัวอื่นมาเรียกว่าล้างอมตะให้นะ ติดดีสุดๆเลยครับ skill นี้ ส่วน skill stun อาจจะดูยากหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันทับกับเจ้าบากินะครับสำหรับเจ้าสัญลักษณ์มันนะครับผมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยติดเกียร์ skill โดนแน่นอนทั้งคู่เลยดูยากนะ อ่าสำหรับเจ้าทั้งบากิทั้งเจสนะอ่าเจอเจสน้ำเหมือนกันแล้วมีอนูบิสด้วยเดี๋ยวไปลองดูกันหน่อย ของใครมันจะแข็งแกร่งกว่า เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ปล่อยนอนแสงไปเป็นตัวแรกครับ เพื่อจะได้ออกไป ใบ้เขาครับแล้วก็ปล่อยเจสน้ำ เจสน้ำอยู่ไหน สตันของใครเนี่ย มึนหมดแล้ว อ่านี่ไงครับ ขึ้นแล้วครับ สัญลักษณ์เจสน้ำยังยืนไหวนะ โดนดันหน้าป้อมนี่ยังยืนไหวนะ แต่ขอพัดก่อนแล้วกัน เปี้ยง แช่ไปเลยครับ อย่าเรียกว่าอย่างก อย่างกไอเทมครับ ทำให้เขาอยู่หน้าป้อมตัวเอง อู้ โดนความสามารถไอเปอร์ของเอมิเลียเล่นงาน แพ้ได้เลยนะเนี่ย โอ้หนืดจัด โอ้โคตรหนืด โอ้โห อะไรจะหนืดปานนั้น โอ้โห อนุบิส โอ้โห อะไรจะหนืดขนาดนี้ โอ้แพ้แน่นอนครับเกมนี้ถ้าหนืดขนาดนี้ โอกาสชนะแทบไม่มีเลย ถ้าหนืดขนาดนี้ ต้องฆ่าทีมเขาให้ได้ครับ ซึ่งทีมผมไม่รู้จะเอาอะไรไปฆ่าเขาครับ เฮ้ย แต่ว่าเจสแสงก็เป่าแผงหลังอยู่ครับ เฮ้ย ได้อยู่ครับ ใบไปครับ เฮ้ย หายหมดเลยทีมนู้น โดน โดนเอมิเลียกวาด เอมิเลียผมใส่อัปเกรดธาตุนะ ก็จะยิงธาตุน้ำแรงขึ้นหน่อย แล้วก็มันจะมีแฝงด้วยนะอัปเกรดธาตุเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกันสำหรับตรงนี้ อู้ หายเรียบครับ คือเอมิเลียเนี่ย อ่า เงื่อนไขในการที่จะทำให้มัน skill ข้ามหลังเนี่ย ก็คือ อ่า ตัวมันเนี่ยต้องถูกประชิดครับ พอถูกประชิดปั๊บ skill มันเนี่ยจะพุ่งไปด้านหลัง จะข้ามหลังทันทีนะแต่เจ้าเอมิเลีย ก็เมื่อกี้โดนดันหน้าป้อมเอมิเลียก็เลยยิงข้ามหลังแล้วก็กวาดทีมนู้นหายหมดเลยนะ อ่า ไปคู่กับเจสแสงนะ เรียกว่าสองตัวนี้นะ ถึงจะไม่มีบาวล็อก แต่สองตัวนี้อยู่ด้วยกันก็น่ากลัวนะสำหรับเจ้า อ่า เอมิเลียแล้วก็เจสแสงนะ อ่า ผมก็รอบาวล็อกอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ แต่ว่ารอบาวล็อกอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขอปิดการแจ้งเตือนแป๊บหนึ่ง โอเค ผมปิดการแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ลืมปิดการแจ้งเตือนนะครับ ก่อนทำคลิป อู้ ทีมนี้ ไปกัน อ่า อุ้ย โดนหนอนแสงเขาใบ้ก่อนเลยว่ะ อุ้ย อย่างนี้งานหยาบเหมือนกัน อย่างนี้งานหยาบเหมือนกัน ถ้าโดนหนอนแสงเขาใบ้ก่อนอย่างเงี้ย เราเล่นยาก เจ็ดน้ำ ไป เจ็ดน้ำ โอ้โห เอมิเลียขี้ โอ้โห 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 ไม่ต้องดูกันเลยเจ็ดน้ำ ดูเอมิเลียดีกว่า ตัวขี้โกงเหมือนเดิมครับ ไปแล้วเจ็ดน้ำ อุ้ย นี่ขีปนาวุธเบรกสตันไปก่อน โอ้โห หนอนแสงเขาแม่นจัง แม่นเอาเรื่องนะเนี่ย หนอนแสงเขาเนี่ย แม่นเอาเรื่องนะเนี่ย เกียร์น่าจะดีนะ น่าจะปล่อยตัวไวนะ น่าจะมีโดนแน่นอนแล้วก็ปล่อยตัวเร็วนะครับผม อ่าเจ๊น้ำยังยืนไหวนะ สังเกตดูครับผมนี่ครับ ยังมีรูปลูกตานะครับติดอยู่นะ ส่วน skill stun เนี่ยอ่ามันจะมองยากนะผมจะไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าอ่ามันมันมันติดมันมันทับกับบากินะครับผม อย่าพูดแค่ skill อันนี้มันแล้วกันนะครับผมเพราะถ้า skill นี่มันติด skill อื่นก็ติดครับ แต่เจ๊น้ำจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ติดเกียร์ skill โดนแน่นอนจะไม่แม่นนะครับผมไม่แม่น ต้องมีเกียร์โดนแน่นอนให้มันหน่อยนะครับผม ไปต่อครับเกมสุดท้าย ตัวบินนะเฮ้ยคนเมื่อกี้โหดเลยนะโอ้โหเก้าดาแม็กสี่ตัวผ่านสิครับ เอาแต่ผมไม่ตีเขานะ แจกแต้มนี้ไหมวะ ผมว่าแจกแต้มแล้วกัน แจกแต้มแล้วกัน แจกแต้มแล้วกัน แต้มไป แจกแต้มไป อ่า โอเค ไปดูทีมที่เราเล่นกันเมื่อกี้หน่อย ทีมแรก ไม่ทำไมเกี่ยว อ๋อโอ้โหโหดอยู่นะ ทีมต่อมา เจ็ตน้ำ เยี่ยมกูด โอ้โห โคตรตึง แล้วก็ นี่ทีมเมื่อกี้เหรอ หนอนแสงไม่ได้ปล่อยตัวไว ทำไมใบโหดจัง ใบเวอร์จัดเลยอะ โอเค แล้วก็ทีม เอาไอ้ถูกคน ถูกคน นึกว่าผิดคน นึกว่าผิดคน โอเค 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 นะครับผม สำหรับเจ้าเจสน้ำนะครับว่าเป็นไงบ้าง นะครับผม ก็สำหรับส่วนตัวผมยังใช้ได้นะครับผมสำหรับเจ้าเจสน้ำนะครับผม อ่า ก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มารีวิวเจสน้ำให้ดูนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ